โอเคครับ คลิปนี้น่าจะเป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะพูดที่ที่มีในระบบ ก็เป็น อัลบั้มรูปภาพครับ ก็เนี่ยครับอยู่ในส่วนนี้ครับ ข้างหน้าเว็บ อยู่ตรงท้ายๆตรงนี้ครับ เอฟเฟกต์ผมก็ใส่ให้เรียบร้อยครับ สามารถเลื่อนได้ สามารถมัน ตัวนี้ผมสามารถให้มัน ใช้ tool ของ jQuery ให้มัน touch screen ได้ครับเวลา ไปเปิดในแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์มือถือ โอเค มาหน้าแอดมินครับ นี่ผมได้ลอง test ไว้ประมาณสี่อัลบั้ม ตอนนี้ผมจะสร้างอัลบั้มใหม่ เป็น new อัลบั้ม โอเค บันทึก มันก็จะเด้งมาที่ข้างในอัลบั้มนะครับ แล้วก็มาใส่แกลเลอรี่เข้าไป เช่นอัลบั้มเนี่ยเราจะให้มัน มีภาพอะไรบ้าง ก็เดิมๆครับ อันนี้ผมพิมพ์ผิดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะแก้ไขตัวไฟล์ เว็บให้นะครับ จริงๆ ผมจะ default ไว้ที่ สิบ เมกแล้วก็ สิบ ไฟล์นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะไปแก้ให้ โอเค เราอัปเดต เออ อัปโหลดเสร็จนะครับ ขออภัย มันก็จะแสดง ก็จะมี log โชว์ครับว่าเราอัปโหลดอะไรเข้าไปแล้วบ้าง กลับมาดูที่หน้าเว็บ ผม refresh เนี่ยครับ มันก็จะมาแสดง เมื่อกี้ผมเข้าไปเป็น new album เนี่ยครับ มันก็จะแสดง ผม default ไว้หน้าหนึ่งประมาณสัก แปดอัลบั้ม มันก็จะสามารถแบ่งหน้าให้ ก็จะมีจำนวนรูปภาพบอก เวลาคลิกเข้าไปดูก็จะมีแกลเลอรี่ครับ ของอัลบั้มนี้ คลิกขึ้นมาได้ดูแสดงภาพใหญ่ได้ เป็นอัลบั้มรูปภาพไว้อัปโหลดกิจกรรมต่างๆเนี่ยครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ระบบ หลักๆก็มีแค่นี้ครับ ผมทำเฉพาะระบบที่จำเป็นที่ต้องใช้ น่าจะเกือบเกือบครบถ้วนแล้วครับ ส่วน ไฟล์เว็บนะครับ ผมจะอยู่ที่ เว็บเนี่ยครับ december dot net เอ เอส บี web ทู จะเป็นเว็บของ การใช้งานแล้วก็คุณสมบัติดาวน์โหลด ท่านสามารถดาวน์โหลดได้ที่เมนูดาวน์โหลดตัวนี้ครับ เวลาผมมีเวอร์ชันอัปเดตใหม่ๆ ผมก็จะเข้ามาใส่อย่างนี้ครับ อ่าที่ผมพูดถึงมาทั้งหมดนี่ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ทำไปใช้งานเองสำหรับผู้ที่ เขียนโค้ดไม่เป็น ไม่รู้เรื่องการทำเว็บไซต์เลยครับ ถ้าเกิดไปจ้างทำ ระบบทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ย หมดเป็นหลักหมื่น ขึ้นเลยละครับ เฉพาะระบบข่าวกับระบบอัลบั้มรูปนี่ก็หลายพันแล้วครับ ถ้าเกิดไปจ้างบริษัททำแล้วไปจ้าง ฟรีแลนซ์ทำ ก็เป็นการลดต้นทุนไปในตัว เพียงแค่ท่านไปศึกษา การใช้งานให้มันละเอียดแค่นั้นครับ การใช้งานมันก็ไม่ได้ยากอะไร โอเค เดี๋ยวผมจะทำตัว default ขึ้นไป ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ไปให้อัปโหลดบนเว็บ ผมจะสามารถ เอ้ย แต่ผมจะปรับแต่งให้มันดูดีมากกว่านี้หน่อย ตอนนี้ยังสเปซสปะอยู่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ